สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ใต้น้ำอร่อยๆทานกันค่ะ สูตรนี้เด็ดสูตรนี้อร่อยห้ามพลาด จะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยเลิศ สูตรและวิธีการทำก็แบบง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย อัตราส่วนผสมและวัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างล้างน้ำให้สะอาดก่อนมาทำเป็นอาหาร ผักชีใช้แค่ส่วนรากนำมาหั่นก่อนเอาไปโขลกค่ะ ข่าก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนำไปโขลก ตะไคร้ก็นำมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกัน เวลาโขลกจะได้ง่าย โดยทั้งสามอย่างนี้เราจะนำไปโขลกรวมกัน ใบมะกรูดก็นำมาหั่นซอยเพื่อไว้สำหรับโรยหน้า เตรียมครกนำพริกไทยมาโขลก ลมใช้พริกไทยสองชนิด สีดำกับสีขาว โขลกแค่พอแตก ตามด้วยพริกแดงจินดา ความเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็โขลกไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วนำรากผักชี ข่า ตะไคร้ที่หั่นซอยไว้มาโขลก โขลกทุกอย่างรวมกัน เราก็จะได้พริกแกงไว้สำหรับทำไก่ใต้น้ำ ความละเอียดก็ประมาณนี้เลยค่ะ นำไก่ที่ล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วมาใส่ในชาม ไก่ก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ จากนั้นก็นำพริกแกงที่เราโขลกไว้มาลงผสม โดยเราจะทำการปรุงเครื่องก่อนลงไปเทใส่หม้อ ปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และผงชูรส ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาเทลงหม้อที่จะใช้อบ รองก้นหม้อด้วยใบมะกรูด เทไก่ลงจนหมด แล้วโรยหน้าด้วยใบมะกรูดหั่นซอย ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ นำไปตั้งไฟ แล้วนำชามหรือภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้วางซ้อนข้างบนหม้อน้ำเปล่าและน้ำสะอาดครึ่งชาม
มา เติม
แล้วต้มประมาณ ยี่สิบ นาที ใช้ไฟกลาง พอต้มผ่านไป ยี่สิบ นาทียกน้ำออก คนไก่ที่อยู่ข้างบนลงข้างล่าง จะได้สุกทั่วกัน จากนั้นก็นำชามมาปิดทับอีกรอบเติมน้ำเปล่าอีกครั้งเป็นน้ำสอง โดยเราจะต้มทั้งหมดสองน้ำ ใช้เวลาในการต้มเท่ากันคือ ยี่สิบ นาที หรือจนกว่าไก่ของเราจะสุกค่ะ พอครบเวลาน้ำสองเราก็มาเช็คดูไก่ของเราค่ะ ถ้าไก่ของเราสุกดีแล้ว เราก็สามารถปิดแก๊สได้เลย เทให้เพื่อนๆได้ดูความน่าอร่อยของไก่ใต้น้ำ ขอบอกเลยว่าอร่อยและหอมมากๆ คือแบบว่าหอมกลิ่นเครื่องเทศค่ะ เดี๋ยวลมขอชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เนื้อไก่นี่นุ่มเด้งเลยค่ะ คือสุกกำลังดี ให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อไก่ค่ะ น่าทานมากๆ ขอบอกว่าชิมแล้วอร่อยสุดๆ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ จะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยเลิศ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ ถ้ายังไงลมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ